สวัสดีครับ อูหมอดูจิตอาสานะครับ พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับครับ ก่อนอื่นนะครับผมสวัสดีปีใหม่นะครับทุกท่านนะครับผม คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกท่านเลยนะครับ ในวันปีใหม่วันนี้เราก็มีฤกษ์ดีๆมีสิ่งดีๆเข้ามาใหม่ๆครับสำหรับส่วนตัวผมก็จะมีการพยากรณ์ไพ่ยิปซีเข้ามานะครับผม สำหรับคนที่ไม่รู้ลัคนาคนที่ไม่แน่ใจในลัคนาเราก็มักว่าเกิดวันจันทร์เกิดวันอังคาร มีเกณฑ์การพยากรณ์เป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะ ใช้ไพ่ยิปซีนะครับในการพยากรณ์ให้ตรงนี้ ครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับว่าของแต่ละวันจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างสำหรับปักษ์แรกนี้ ครับมาการพยากรณ์คนที่เกิดวันศุกร์นะครับผม ปักษ์แรกของเดือนมกราคม 2566 กันนะครับผมไพ่ที่จับมา ให้แล้ว 5 ใบเราเลือกมาให้ท่านแล้วนะครับผม ไพ่ใบแรกนะครับผม Judgment ครับผมเป็นเทวดานะครับเป่าแต่สั่งมา ครับสำหรับผู้ที่รอคอยข่าวนะครับผม อันนี้ท่านเห็นไหมครับผมธงกาชาด ท่านใดก็ตามที่รอคอยเกี่ยวกับเรื่องของการเบิกประกันเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพครับท่านนะครับมีเกณฑ์นะครับผมที่ดีนะครับที่จะได้รับข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการตกเบิก มีเกณฑ์ที่เบิกไปแล้วก็มีการได้ สำเร็จเกิดขึ้นมานะครับผมหรือเป็นเรื่องของมรดกก็เช่นเดียวกันเพราะท่านเห็นไหมครับมีรูปของคนตายอยู่เช่นเดียวกันครับ ถ้าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของมรดกงานทุกอย่างก็จะดูคืบหน้าเพราะว่าเทวดามาเป่าแสงเป่าแตรสังให้แล้วว่าเดี๋ยวจะมีข่าวดีๆมานะครับผมครับ แต่ไพ่ใบนี้ถ้าตามหลักของเขาเราก็จะบอกว่า ถ้าทำดีก็จะได้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาทำไม่ดี ก็ต้องรอไปก่อนก็ต้องรอไปก่อนนะฮะครับผม ฮะแต่ผมเชื่อว่าคนทุกคนคิดดีทำดีหมดนะครับผม ก็ขอให้สิ่งที่หวังไว้ได้ดั่งใจนะครับผม ครับกลับมาไพ่ใบที่2บ้างครับอัศวินม้านะครับผม แล้วก็ถือเหรียญอัศวินเหรียญนะครับ ครับผมอัศวินเหรียญนั้น ท่านเห็นไหมครับมีผ้าแดงๆครับก็หมายถึงเรื่องของการงาน ครับท่านใดนะครับผมที่มีเกณฑ์ที่จะมีการเดินทางเพื่อไปทำงาน ครับโอกาสดีๆที่จะได้รับตำแหน่งหน้าที่ความสำเร็จ รอท่านอยู่แล้ว และก็ถือเงินด้วยโอกาสที่จะได้รับผลประโยชน์ตรงนี้ เกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเรื่องเงินทองเรื่องของการงานครับดีมากครับผมถ้าใคร ที่เกิดวันศุกร์ท่านใดมีเกณฑ์ของการเดินทางไปทำงานนะครับดีครับผม ครับ ส่วนมาไพ่ใบที่3นะครับผมอ่ะ ก็เรียกไพ่แมจิกเชียนนะครับผม ครับส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมสำหรับท่านผู้บริหารท่านใดนะครับที่มีการจับงานอยู่หลายๆอย่างหลายๆแบบนะครับผมที่มากกว่า2หรืออะไรนี้ขึ้นไป 3-4 อย่างขึ้นไปนะครับผมครับเกณฑ์ที่จะได้รับปันผลเกณฑ์ที่จะได้รับเงิน ได้รับความสำเร็จนั้นมาแล้วนะครับผมสำหรับท่านผู้บริหารนะครับผม อดทนรอกันมานานครับเกณฑ์ที่จะได้รับเงินได้รับความอุดมสมบูรณ์ ครับมาแล้วครับผม ส่วนมาไพ่ใบที่4กันบ้างอ่ะเป็นเกณฑ์ที่จะต้องเตือนกันบ้างครับผม ไพ่ใบที่4ครับไพ่เดทนะครับผมตายอ่ะอาจจะไม่ได้แปลว่าตายก็ได้เป็นไพ่ใบที่13ของสำรับกันนะครับผมไพ่ใบที่นี้ ครับ ก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเห็นมาไหมครับผมเป็นเรื่องของการเดินทางให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุการเฉี่ยวชน กันเกิดขึ้นได้ก็อย่าให้มีลักษณะของการใจร้อนมีอารมณ์ ขับรถมีวินัยกันครับแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันปัญหาทุกอย่างก็จะหมดลงไปได้ ทุกอย่างไม่ยากครับ หรืออาจจะมองอีกมุมนึงก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้รับ ข่าวร้ายๆมีเพื่อนป่วย ลักษณะ มีคนตายอาจจะได้ยินมี อะไรอย่างนี้เกิดขึ้นได้บ้างเช่นเดียวกัน หรือมองอีกมุมนึง ถ้าเรามีการเดินทางนะครับก็ให้ระวังเรื่องของสุขภาพเช่นเดียวกัน มีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ครับผม ครับส่วนไพ่ใบสุดท้ายนะครับ สำหรับ ชาวคนที่เกิดวันศุกร์ท่านใดนะครับที่ กำลังต่อสู้อยู่เพื่อที่จะ ได้ตำแหน่งเห็นมงกุฎไหมครับผมเห็นมงกุฎแล้วก็ ต้นไม้ตรงนี้ครับผมครับ รอความสำเร็จ รอการเลื่อนขั้นอยู่ครับ โอกาสนั้นมาแล้วโอกาสนั้นอีกไม่นานอีกอึดใจเดียวพยายามสู้ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวความสำเร็จก็จะมาถึงนะครับผม มาพร้อมกับตำแหน่งความอุดมสมบูรณ์ครับ โอเคครับนี่ก็คร่าวๆนะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับผมก็ให้เตือนก็ระวังเรื่องของอุบัติเหตุไว้นะครับผม ครับอันอื่นก็ต่อสู้กันไปนะครับ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีเองครับขอให้โชคดีนะครับคนที่เกิดวันศุกร์ทุกคนครับ ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์ไพ่ยิปซีวันเกิดนะครับของปักษ์แรกเดือน มกราคมนะครับผม ครับขอบคุณนะครับสำหรับ การเอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำอันนี้นะครับผมตรอกโรงยาจังหวัดอุทัยธานีนะครับประวัติศาสตร์ดีๆสิ่งที่ดีๆของจังหวัดอุทัยธานีนี่นะครับผม ครับก่อนจะจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับอากงครับที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนถึงตอนจบคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ